สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา มาทำอะไรกัน วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่อง สกรีนเนาะเลเซอร์ สั่งมาจากจีนครับ ก็ไม่รู้มันจะใช้งานได้ป่ะนะ ราคาอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท เดี๋ยวเราจะมาลอง ติดตั้งแล้วก็ใช้งานดูว่า มันจะปริ้นสกรีนได้จริงไหม เดี๋ยวดูรีวิวดูจากคอมเมนต์นะครับมันมันใช้ตัวนี้แล้วมันก็สกรีนเป็นเหมือนแผ่นป้ายที่มันเป็น อะไรเลเซอร์กัด ไม่เคยใช้นะ สิ่งที่เขาแถมคือ ไม้ อันนี้มันเป็นไม้ทดสอบ น่าจะน่าจะเป็นแผ่นแผ่นแบบ ไม่ใช่ไม้นี่นะกระดาษ น่าน่าจะแบบเวลาเลเซอร์อย่างนี้มั้ง นะ ยู เอส บี น่าจะเป็น driver กับโปรแกรม โปรแกรมตัวเนี้ย ปลั๊กไฟ อะแดปเตอร์ แว่น สายเสียบอะแดปเตอร์แล้วก็ ปากกา ยู เอส บี ไขควง แถมแค่นี้มีแค่นี้นะ จะไปลองใช้งานกัน ซิว่ามันจะ ใช้งานได้จริงไหม ถ้าใช้งานได้เราก็จะมาปริ้นเทอร์โบน้ำมัน เอ็ม เอส บี เสียบ ห้องช่างห้องช่างมันก็จะรกหน่อย อะแดปเตอร์แปลงเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ แปลงเป็นสิบสองโวลต์หกแอมป์ ใช้งานสิบสองโวลต์หกแอมป์ ตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นไหน นี่ ตรงนี้ตรงนี้ มีไฟกระพริบแล้วมีไฟกระพริบ มีไฟกระพริบตรงนี้ น่าจะต้องลง driver หรือเปล่า เดี๋ยวเราลอง ดูดีในตัวนี้มีอะไรบ้างซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ นี่นะกับ mobile อ๋อ เราลงคอมพิวเตอร์เนาะซอฟต์แวร์ install Metal หนึ่ง Windows ไม่ใช่ Apple อ่ะ Setup นี่เลย ลงไลน์นี้ ไม่ใช่ ยอมรับ โดนไวรัสป่ะไม่รู้ ช่างมันไม่ใช่คอมเรา ฮ่าฮ่าฮ่า ปุ๊บซอฟต์แวร์มันต้องลงสองตัวเอาไม่ใช่ที่นี่ คู่มือ ดูคู่มือดูดิ ดาวน์โหลด Windows อ๋อ อ๋อ ดาวน์โหลดมันตัวปริ้นตัวนี้เปล่า หรือว่า ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเดียวกันปะ เออตัวเดียวกันเอาอันนี้แล้วกัน ลองดูก่อน
อ่า
ทีนี้
เราจะไป
เออแล้วเราจะดูสัก
ปริ้นอะไร <laughs> เราจะปริ้นอะไรครับ
แล้วเราจะ ดูนะ
ปริ้นปริ้นเก้าอี้ไปเลยครับ
ก่อน ได้ เราไม่รู้สเกลมันไง ว่ามันต้องวางกระดาษยังไง เอางี้แล้วกันเอาตรงกลางแล้วกัน ตรงนี้เนาะ
ลองก่อน ลองก่อน
connect แล้วดูดิ ตัวนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วแล้วนี่นี่นี่ดูดูดิดูดิดูดิ เออมันเชื่อมแล้วมันเชื่อมแล้ว แสดงหัวทางนี้มันเริ่มต้นหนึ่งมันจะปีนมาทางนี้เปล่าวะ มันน่าจะอย่างนี้นะเพราะหัวกระดาษ นี่นะ ดูดู ตัวถ่ายนะนี่นะ เราวางไว้ ตรงกลางหรือตรงนี้ อ่ะตรงนี้แล้วกัน สตาร์ท เสียบตานะครับเสียบตานะครับผู้ชมส่องส่องนะ กล้องมันจะเสียวะ
เดี๋ยวเป็นแสงสีม่วงไปแล้ว
เว้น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  เรียบร้อย ไม่เลย นี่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 
นะครับ นะครับ
เป็นไม้เลย
ไม่ <laughs> คงต้องหาเหล็กแล้วล่ะครับ
โอ้ ทะลุทะลุ นี่ห้าเล็กมาวางไหม ลองดูสิ
อ่า
ถ้ามันไหม้ก็ เป็นไม้ก็หยุดเอาใหม่ เริ่ม ได้ไหมนะ ติดลงไหม พอจะเห็นติดลงไหม
ไม่นะ
ไม่ติดเลย
อ่า ตับอะไร
ไม่ติดเลยอะ เฮ้ย
เฮ้ยเออติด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  แต่มัน
อ๋อมันนูนเหรอ เฮ้ย อ๋อ ตอนแรกนึกว่าไม่ติดจะส่งคืนแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มันเป็นรูปเครื่องหมายถูกอย่างนี้ตอนแรกมันจะเป็นมันเป็นเป็นอ๋อมันจะกัดใช้ความร้อนได้เลยหรือเราอยู่ในห้องแอร์วะ
ไม่น่าเกี่ยว เพราะว่าถ้าเกิด ทำตอนหน้าหนาวขึ้นมาทำไม
นี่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 ดูรูปนี้ดูดิเออมันอุ่น รูปนี้นะเราเป็นรูปนี้ นี่ไงแต่เมื่อกี้ผมหยุด stop ก่อนไงมันก็ยังเป็นไม่เสร็จ ไม่นะ
<laughs> อ่า เออไฟไหม้ไฟไหม้ stop เลย stop ครับ ไม่นะครับ สงสัยต้องปีนเช้าอ่ะคุณ
ไฟไหม้เหรอ อุ้ย มันเป็นอันนี้เลยเว้ย เดี๋ยว
อืมมันหลอมละลายอะ